อย่าปล่อยให้มือที่สาม เข้ามาปาหินเป็นราษฎรเทียมแล้ว <coughs> อ่ะมุกราษฎรเทียมครับ นะเหมือนเดะเหมือนเสื้อแดงเทียมเดะ ใครสร้างความรุนแรงถือว่าเป็นเสื้อแดงเทียม เอาง่ายๆอย่างนั้นแหละฮะ มุกหลอกเด็กหลอกควาย เลียนแบบรุ่นพี่เลียนแบบเสื้อแดง ก็สมัยก่อนนะม็อบเสื้อแดงนะครับ ใครที่ว่าเป็นเสื้อแดงแล้วไป ทุบตีขว้างของทำลายตำรวจเป็นเสื้อแดงเทียมทันที มาคราวนี้ไอ้โตโต้บอกว่า ไอ้พวกปาหินเนี่ยเป็นราชเทียมราษฎรเทียมว่าท่าน <laughs> มุกหลอกเด็กโอ้ยนะ ราษฎรเทียม ไปใส่ร้ายว่ามีอ่า ตำรวจหัวเกรียนมาแฝงตัว นะครับ นะราษฎรแท้ต้องไม่ปาหินเหรอ อะ ราษฎรแท้ต้องเป็นยังไงวะ <laughs> ราษฎรแท้ต้องเป็นยังไง คลิปเขาเห็นกันทั่ว คลิปก็มีกันเต็มนะครับ นะจะมาราษฎรเทียมอะไรเห็นไหมอ่ะไปนั่งทุบหินอยู่น่ะเห็นไหมน่ะ ไปนั่งทุบหินอยู่น่ะพากันไปลุมแย่งหิน นะใส่เสื้อกาดโตโต้ใส่เสื้อกาดอะไรเต็มไปหมดน่ะ ไปปาของปาอะไรใส่ตำรวจบอกเป็นราษฎรเทียมแฝงตัวเข้ามา เออนะครับ ทีหลังนะ เห็นใครทุบหินทุบดาดเห็นใครปานะ พวกที่อยู่ในม็อบนะกระทืบได้เลยนะ ถือว่าเป็นราษฎรเทียมนะ เข้าใจป่ะ กระทืบได้เลยนะจับกระทืบตรงนั้นได้เลยเป็นเจ้าหน้าที่แฝงตัวมา เออกระทืบให้ตายคาตีนตรงนั้นน่ะ นะ จับกระทืบเลย ถือว่าเป็นราษฎรเทียม แหม พูดมาได้ไม่อายปากมึงคิดว่าประชาชนเขาโง่ไงวะ นะคิดว่าคนประชาชนเขาโง่เขาไม่เห็นคลิปไม่เห็นอะไรเหรอ ฮะ เออถามจริงเหรอคิดว่าคนมันจะโง่ขนาดนั้นเหรอเชื่อว่าเป็นราษฎรเทียมเนี่ย หลอกได้แต่ไอ้ม็อบสามกีบละมั้ง นะ ปาเสร็จเนี่ยเห็นไหมมีคนหัวแตกด้วยเนี่ยเป็นกาด เป็นกาดราษฎรเนี่ยบอกผมอยู่แนวหน้า ผมไปอยู่แนวหน้าเนี่ยผมโดนหินปาเย็บไปเก้าเข็มเนี่ย ผมไม่เอาแล้วกับไอ้พวก กาดวีโวกาดวีแว่เนี่ย บอกไม่ใช้ความรุนแรงไม่ใช้ความรุนแรง ผมโดนเลือดสาดเย็บไปเก้าเข็มเนี่ย เป็นไงล่ะ เคลี้ยงเคลี้ยงใส่กันเอง เคลี้ยงจะไปหาตำรวจแต่ว่าเจอเคลี้ยงใส่กันเอง นะ ราษฎรเทียมทั้งนั้น ตัดความรับผิดชอบเขาเรียกว่าตัดหางปล่อยวัด แต่แต่ถ้าโดนจับมันก็จะบอกว่าปล่อยเพื่อนเราปล่อยเพื่อนเรา ตลกไหม พอปาปาเอ้ยราษฎรเทียมแต่พอปาเสร็จแล้วโดนจับปล่อยเพื่อนเราเป็นเพื่อนเราซะอย่างนั้น ความปัญญาอ่อนของพวกมันน่ะ นะถ้าใครโดนจับปุ๊บจะเป็นเพื่อนเราทันทีแต่ถ้าใช้ความรุนแรงไม่ใช่เพื่อนเรา นะ เออปัญญาอ่อนนะก็ยังไปตามพวกมันอีกเนาะ นะ ก็ยังไปเป็นกาดไปเป็นอะไรให้มันไปเสี่ยงอันตรายให้พวกมันอีกเนาะ เออคนเรานี่ก็โง่ไม่จะบรรยะบรรยางเนาะคนเราเนี่ย นะ โง่ไม่มีสิ้นสุดโง่ไม่มี โง่ไม่มีทิฏฐิอ่ะ เนี่ยขนาดมันทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวคราวหน้าก็ไปอีก เดี๋ยวคราวหน้าก็ไปอีก ขนาดอีผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงเนี่ยไปอยู่แนวหน้าแล้วโดนหินปา ไปเย็บหลายเข็มเลยเนี่ย ยังมานั่งชูสามนิ้วปัญญาอ่อนอีก นะ มีใครให้เงินไหมมีใครบริจาคให้ไหม ได้ไปกินกุ้งเผากับไอ้แพนกวินไหม ไอ้พวกแกนตามกระจอกกระจ๋อย ไอ้พวกแกนตามกระจอกกระจอกมีใครเขาไปเหลียวแลสนใจไหม เจ็บตัวเสียเลือดเสียเนื้อ นะ เสีย เวลาเวลาเสียชีวิต มีใครเขาไปสงสารไหม แกนนำเข้ามาสงสารไหม เออ ก็ยังจะไปกับเขาเนาะ ฉลาดบ้างหัดฉลาดซะบ้าง เลิกโง่เหอะเลิกโง่ได้แล้ว เลิกเอาชีวิตไปเสี่ยงไอ้พวกนี้เหอะ น่าสมเพชเวทนาเนาะครอบครัวอุตส่าห์เลี้ยงจนมาจนใหญ่จนโตต้องมาเสียเลือดให้ไอ้พวกนี้ เนาะ ไม่น่าเลี้ยงเสียข้าวสุกอ่ะนะ เออ
ลำแต่ลำว่า ยายปินลาบคั่วโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เก้า หก เก้า เก้า ห้า หก
ศรีพันวาภูเก็ตศรีพันวาภูเก็ต รีสอร์ทสุดหรูรีสอร์ทห้าดาวโรงแรมของคนมีระดับรีสอร์ท ของคนรักสถาบันศรีพันวาศรีพันวาเท่านั้นพักแล้วมีความสบายใจพักแล้วมีความสุขพักแล้วมีความโอ้โหสบายใจมากๆศรีพันวาภูเก็ตเท่านั้น